สวัสดีครับ พบกับ Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดกันอีกครั้งนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง สิบ บทเรียนเปลี่ยนชีวิตแบบตรง และก็ทรงพลังที่ไม่เคยมีใครบอกคุณนะครับ ข้อหนึ่ง คุณคือคนที่สอนให้คนอื่นปฏิบัติต่อคุณ ผู้คนจะทำกับคุณในสิ่งที่คุณอนุญาตให้พวกเขาทำ ถ้าคุณไม่ชอบในสิ่งที่คนอื่นทำกับคุณ ก็ลองสำรวจตัวเองดูว่าปกติแล้วอะไรคือสิ่งที่คุณยอมรับได้บ้าง เราทุกคนเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าใครบางคนปฏิบัติกับเราอย่างไม่ยุติธรรม ไม่ให้เกียรติ หรือว่าเอาเปรียบซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบางครั้งเราต้องถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเราได้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่พวกเขาเลยนะครับ แต่อยู่ที่ตัวเราเอง ว่าเราได้เปิดช่องว่างให้เขาทำกับเราแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ การยอมให้ใครบางคนล้ำเส้นไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียว แต่ว่ามันจะค่อยๆก่อตัวจากสิ่งเล็กๆที่เรายอมให้ผ่านไปอย่างเช่นการไม่พูดอะไรเมื่อเขาพูดจาไม่ให้เกียรติ การให้อภัยซ้ำๆกับพฤติกรรมที่ควรจะจบ หรือแม้แต่การกลัวว่าจะเสียเขาไปจนยอมเสียความเคารพในตัวเองนะครับ คุณต้องเป็นคนที่กำหนดขอบเขต ไม่เช่นนั้นคนอื่นจะเป็นผู้กำหนดขอบเขตให้กับคุณ ชีวิตที่ไม่มีขอบเขตหรือว่าไม่มีเส้นที่ขีดเอาไว้ก็เหมือนบ้านที่ไม่มีรั้ว ใครจะเดินเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้ หลายคนรู้ว่าตัวเองถูกเอาเปรียบ แต่ว่าก็เลือกที่จะอยู่ เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะเงียบ ตัวเองจะเหงา หรือว่ากลัวการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าก็คือการใช้ชีวิตแบบที่ไม่มีใครเคารพขอบเขตคุณเลย ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาตั้งมาตรฐานให้คนอื่นเห็นว่านี่คือจุดที่ฉันจะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นเข้ามา คนอื่นก็ยังจะทดสอบคุณต่อไปเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนที่แข็งกร้าวหรือว่าแล้งน้ำใจกับคนอื่นนะครับ แต่ว่าคุณต้องกลายเป็นคนที่ชัดเจน เพราะว่าความชัดเจนคือภาษาของความเคารพที่คนอื่นจะต้องมีให้คุณนะครับ สอง มุมมองของคุณต่างหากคือปัญหาความทุกข์ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากเรื่องราวที่คุณเล่าให้ตัวเองฟังเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะครับ เหตุการณ์นั้นเป็นกลาง การตีความของคุณต่างหากที่สร้างความเจ็บปวดที่เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็เปลี่ยนประสบการณ์ของคุณนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอาจจะไม่สามารถควบคุมได้เสมอไป แต่ว่าสิ่งที่ควบคุมได้อย่างแน่นอนก็คือมุมมองที่เรามีต่อสิ่งนั้นนะครับ ความเจ็บปวดส่วนใหญ่ในชีวิตไม่ได้มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา แต่ว่ามาจากเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นในหัวของเราเองวิกเตอร์ แฟรงเคิล นักจิตวิทยาและผู้รอดชีวิตจากค่ายกักกันของนาซีในสงครามโลกครั้งที่สองเคยกล่าวเอาไว้ว่า ระหว่างสิ่งกระตุ้นและการตอบสนองมีช่องว่างอยู่ และช่องว่างนั้นคือพลังของเราในการเลือก และการเลือกนั้นคือเสรีภาพของเรา นี่คือหัวใจในการเปลี่ยนมุมมอง เหตุการณ์จำนวนมากมันเป็นเพียงสิ่งกลางๆ มันไม่ได้ดีไม่ได้เลวในตัวของมันเอง อย่างเช่นฝนตก มันมีค่าเท่ากับแค่น้ำที่ลงมาจากฟ้าแต่ถ้าคุณมองว่ามันทำให้คุณต้องเลื่อนแผนทั้งวัน ฝนก็จะกลายเป็นตัวร้ายทันที แต่ถ้าคุณมองว่าฝนคือโอกาสในการที่คุณจะได้พัก หยุดวิ่ง และหายใจ คุณก็จะรู้ว่ามันเป็นเพื่อน หลายคนติดอยู่ในความคิดของตัวเองจนกลายเป็นนักเล่านิทานที่เก่งกาจในหัว แต่เป็นเรื่องร้ายแรงที่ไม่มีใครอยากฟัง เพราะว่ามันทำร้ายตัวเขาเองทุกวัน ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตก็เริ่มจากการเปลี่ยนเลนส์ที่คุณใช้ในการมองโลก เพราะว่าชีวิตไม่ได้เจ็บ แต่ว่ามุมมองที่ไม่เคยถูกทบทวนต่างหากที่ทำให้ชีวิตนั้นเจ็บปวด สาม คุณติดอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณควรทำอะไร แต่คุณติดอยู่ที่เดิมเพราะว่าคุณรู้ว่าควรทำอะไร แต่คุณไม่ยอมทำ คุณทำตัวให้ติดอยู่ในเกมแห่งความสับสน ลึกๆแล้ว คุณมักจะรู้ขั้นตอนต่อไปเสมอ คุณแค่หวังคำตอบที่ง่ายกว่า ซึ่งมันไม่มีอยู่จริง ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหมือนวนอยู่ที่เดิม เหมือนกำลังเดินหรือว่าวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง เรามักจะเข้าใจว่าเพราะว่าเราไม่รู้จะไปทางไหนดี แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เรารู้ว่าเราควรทำอะไร แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่ทำ เหมือนเรามีแผนที่ที่ดีอยู่ในมือ แต่ว่าเราเก็บมันไว้ในลิ้นชัก เพราะว่ากลัวว่าถ้าเราออกจากพื้นที่สบายแล้วเราจะเจ็บ เราจะพลาด หรือว่าอาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับ ลองย้อนดูตอนที่เราตั้งเป้าเอาไว้ คุณอยากจะเขียนหนังสือ คุณอยากจะเริ่มธุรกิจ คุณอยากจะเลิกนิสัยอะไรบางอย่าง แต่แล้ววันก็ผ่านไปกลายเป็นสัปดาห์ แล้วก็หมุนวนไป คุณก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ใช่เพราะว่าความรู้ของคุณหมด แต่เพราะว่าความกลัวของคุณนั้นเริ่มทำงานแทน คุณเริ่มคาดหวังว่ามันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ หรือว่าถ้ามีเครื่องมืออีกสักนิด ถ้าอยากมีโอกาสมากกว่านี้ ถ้าแค่ไม่มีสิ่งกีดขวางอะไรทำนองนี้นะครับ แต่ความจริงก็คือไม่มีวิธีที่ง่ายกว่านี้ ที่ไม่มีความลำบาก ที่ไม่มีความยุ่งยาก ไม่มีอะไรต้องแลก ที่ไม่มีช่วงที่คุณจะรู้สึกไม่มั่นใจ นั่นคือเส้นทางของการเติบโต ซึ่งมันมักจะไม่น่าพึงพอใจ แต่ว่ามันจะทรงพลัง ในหนังสือ The War of Art ที่เขียนโดย Steven Pressfield เขาพูดถึง resistance หรือว่าแรงต้านที่เราสร้างขึ้นมาเอง ว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ขวางเราไม่ให้เริ่มทำสิ่งที่ควรทำจริงๆ ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่รู้ แต่เป็นเพราะว่าเรารู้แล้วเราไม่ยอมทำ จุดเจ็บปวดที่หลายคนเงียบไว้ก็คือความรู้สึกผิดกับตัวเองที่รู้แล้วไม่ทำ มันคือการทรมานทางใจอย่างเงียบๆที่ไม่มีใครเห็น แต่ว่าคุณรู้ คุณรู้ทุกคืนก่อนนอนว่าคุณไม่เริ่ม และมันยังวนซ้ำทุกเช้า คุณบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มจริงๆ แต่เมื่อพรุ่งนี้มาถึงคุณก็ยังอยู่ที่เดิม บาดแผลที่ลึกก็คือ บางทีฉันทำได้ แต่ว่าฉันเลือกที่จะไม่ทำ และนั่นคือความรู้สึกติดอยู่ที่แท้จริงนะครับ แล้วจะทำยังไงก็เริ่มจากแม้เพียงหนึ่งนาที เริ่มแม้เพียงหน้าเดียวของหนังสือที่คุณอยากจะเขียน เริ่มแม้เพียงร่างแผนธุรกิจคร่าวๆ แม้เพียงเดินออกจากโซฟาของคุณ เหล่านี้คือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังก้าวไปข้างหน้า มันดีกว่าการนั่งรอวิธีที่ง่ายกว่า เพราะว่าเมื่อคุณเริ่มแล้วความรู้สึกติดอยู่ มันจะเริ่มคลายออก เหมือนหิมะที่เริ่มละลาย แล้วคุณก็จะพบว่าทางเดินไม่ได้ยากเกินไปเท่าที่คุณเคยจินตนาการเอาไว้ แต่ว่าสิ่งที่ยากก็คือการก้าวเท้าออกจากจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ สี่ ความคิดเห็นของคนอื่นเกี่ยวกับคุณ ไม่ใช่ธุระหรือว่าโครงการอะไรของคุณ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง จากโซเชียลมีเดีย จากเพื่อนร่วมงาน จากญาติ จากพ่อแม่ เรามักจะได้ยินคำวิจารณ์ คำชื่นชม หรือว่ามีเสียงกระซิบจากตัวเองว่าเขาคิดยังไงกับฉัน หรือว่าถ้าฉันผิดเขาจะคิดว่ายังไง และเสียงนี้ดังอยู่ในหัวเราตลอด จนบางครั้งชีวิตของเราแทบจะหมุนรอบคำว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร แต่ว่าจริงๆแล้วความคิดเห็นเหล่านั้นมันอยู่ในหัวของคนอื่น เราไม่อาจที่จะเข้าไปอยู่ในนั้น และเราไม่อาจที่จะควบคุมมัน เมื่อเราไม่ได้ให้พลังกับสิ่งที่เราไม่ควรจะรับมันมา เราก็จะปลดปล่อยตัวเองจากกรงที่สร้างขึ้นโดยความคิดเห็นของคนอื่น ในหนังสือ The Four Agreements เขียนโดยดอนมิเกล รุยส์ หนึ่งในข้อสัญญาที่ทรงพลังก็คือ อย่าเอาความคิดเห็นของคนอื่นมาเป็นตัวของคุณ เพราะว่าเมื่อคุณรับความคิดเห็นเหล่านั้นเข้ามา คุณก็ให้โอกาสพวกเขาสร้างภาพลักษณ์ของคุณให้กับคุณเอง จุดเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ก็คือการหวาดกลัวการถูกปฏิเสธ หวาดกลัวว่าเราจะไม่เป็นอย่างที่คนอื่นอยากให้เป็น ดังนั้นเราจึงพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับความคาดหวัง จนลืมเสียงของตัวเอง ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนคำถามว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับฉัน เป็นฉันรู้สึกยังไง คุณก็จะรู้ว่าเสียงที่ควรจะได้ยินก็คือเสียงในใจคุณ ไม่ใช่เสียงที่มาจากภายนอก เมื่อคุณรู้และเข้าใจว่าความคิดเห็นของคนอื่นเป็นเรื่องของพวกเขาไม่ใช่เรื่องของฉัน คุณก็จะปลดปล่อยตัวเองจากการแบกสัมภาระที่ไม่ใช่ของของคุณ แล้วก็เริ่มต้นใช้ชีวิตจากศูนย์กลางของตัวคุณเองนะครับ คุณผู้ฟังที่ฟัง อี พี นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ อี พี นี้ไปอ่าน ก็จะสามารถขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากส่วนของคำอธิบายที่เขียนไว้ใต้คลิป หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ และท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยตอนนี้นะครับ ข้อ ห้า คุณกลายเป็นสิ่งที่คุณทำซ้ำ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดซ้ำ หลายครั้งเราจะได้ยินคำว่าตั้งใจจะ อยากจะ จะโน่นจะนี่ แต่ว่าสุดท้ายวันแล้ววันเล่า เรื่องราวก็วนกลับมา เราพูดมากกว่าทำ และความตั้งใจนั้นก็ยังคงอยู่แค่ความตั้งใจ มันไม่เคยกลายเป็นของจริงในชีวิตของเรานะครับ ในหนังสือ Atomic Habits ที่เขียนโดย เจมส์ เคลียร์ ได้บอกไว้ชัดเจนว่าคุณคือระบบของคุณ นั่นคือความเป็นตัวคุณเกิดจากสิ่งที่คุณทำซ้ำ ไม่ใช่สิ่งที่คุณตั้งใจที่จะพูด เพราะเมื่อเวลานานเข้า ระบบนิสัยจะถูกฝังอยู่ในสมอง และมันจะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางของการกระทำของคุณ จุดเจ็บปวดที่หลายคนพบก็คือช่องว่างระหว่างคำว่าฉันอยากเป็นกับฉันทำ และช่องว่างนี้คือบาดแผลที่ไม่แสดงออกมา คือตอนที่เรามองตัวเองในกระจกแล้วคิดว่าเราเป็นผู้สร้าง แต่เราไม่เคยก่อสร้าง ถ้าคุณอยากจะเดินจากความตั้งใจไปสู่การกลายเป็น ก็ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ การกระทำของคุณที่ทำได้ทุกวันจนมันไม่ต้องใช้ความพยายาม อย่างเช่นให้คำชมตัวเองทุกเช้า หรือว่าอยู่ห่างจากมือถือสัก ห้า นาที หรือว่าเขียนหนังสือหนึ่งบรรทัดทุกวันเพื่อที่จะเขียนนิยายให้จบเล่มอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งเล็กๆเหล่านั้นจะถูกสะสมเหมือนกับหยดน้ำที่หยดลงหิน จนหินนั้นถูกกัดเซาะและก็เปลี่ยนรูปร่าง อยู่ๆคุณก็จะตระหนักว่านี่แหละฉันในแบบที่ฉันอยากจะเป็น และในวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้พูดว่าฉันอยากอีกแล้ว แต่ว่าคุณจะพูดว่าฉันเป็นสิ่งนั้นแล้ว เพราะว่าสิ่งที่คุณทำซ้ำได้ทำให้คุณกลายเป็นสิ่งนั้นจริงๆ หก ถ้ำที่คุณกลัวที่จะเข้าจะมีสมบัติที่คุณตามหา ในชีวิตของคนเรานั้นมักจะมีจุดที่เราไม่กล้าเดินเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นการพูดความจริงกับใครสักคน การเสนอตัวในโอกาสใหม่ หรือแม้แต่การเผชิญหน้ากับตัวเองในกระจก จุดนั้นเองคือถ้ำที่เรากลัวสุดใจ เพราะว่าเรากลัวว่าข้างในจะมืดมน จะเจ็บปวด หรือว่าทำให้เราเปลี่ยนใจจากสิ่งที่เราเคยเป็น แต่ว่าถ้าคุณรู้เรื่องราวของฮีโร่ทุกคนในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ออกจากวังเพื่อที่จะเจอทางพ้นทุกข์ ชีวิตของเนลสันแมนเดลาที่ผ่านคุกมา ยี่สิบเจ็ด ปี หรือแม้แต่ในภาพยนตร์อย่าง Star Wars The Lion King หรือว่า The Matrix ทุกคนล้วนต้องเข้าไปในถ้ำที่ตัวเองกลัวที่สุดเพื่อที่จะพบกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่แท้จริงและขุมทรัพย์ของชีวิตนะครับ โจเซฟ แคมเบล ผู้เขียนหนังสือ The Hero with a Thousand Faces กล่าวถึงแนวคิดนี้ว่า The Hero's Journey หรือว่าการเดินทางของวีรบุรุษว่าทุกการเติบโตจะเติบโตจากการก้าวข้ามความกลัวไม่ใช่การพยายามที่จะหลีกเลี่ยงมัน จุดเจ็บปวดก็คือหลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงถ้ำนี้และอยู่ใน comfort zone เดิมๆรอคอยให้ชีวิตเปลี่ยนโดยที่ไม่ต้องกล้าทำอะไรใหม่ๆทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงนั้นอยู่แค่หลังประตูแห่งความกลัวเท่านั้นนะครับ อย่าลืมว่าถ้ำไม่ได้มืดตลอดไปข้างในอาจจะมีแสงที่เราไม่เคยรู้จักแค่เราไม่เคยกล้าที่จะจุดไฟเข้าไปถ้าคุณกลัวการพูดความในใจกับคนใกล้ตัวคุณอาจจะกำลังขังรักแท้เอาไว้หลังประตูหากคุณกลัวที่จะเริ่มทำในสิ่งที่คุณฝันคุณอาจจะปล่อยพรสวรรค์ให้ตายไปกับความกลัวขอให้จำไว้ว่าความกลัวก็แค่สัญญาณเตือนว่านี่คือทางที่คุณควรจะไปเพราะว่าข้างหลังความกลัวคือขุมทรัพย์ของชีวิตที่คุณอาจจะตามหามาทั้งชีวิตนะครับ เจ็ด คุณไม่มีทางหายดีในที่ที่ทำให้คุณป่วย บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการการพยายามเพิ่มแต่อาจจะต้องการการออกมาจากที่ที่มันบั่นทอนเรานะครับคุณอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องอธิบายตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือว่าอยู่ในที่ทำงานที่ไม่มีใครเห็นคุณค่าของคุณในบรรยากาศที่เต็มไปด้วยการเปรียบเทียบการล้อเลียนและความเฉื่อยชาทางอารมณ์แล้วคุณก็พยายามอดทนคุณพยายามปรับตัวพยายามที่จะให้กำลังใจตัวเองแต่ว่าทุกครั้งที่คุณตื่นขึ้นมามันกลับยิ่งดูดพลังของคุณไปเรื่อยๆเหมือนกับการอยู่ในห้องที่มีควันพิษแล้วคุณยังพยายามสูดลมหายใจลึกๆแทนที่คุณจะเดินออกไปจากห้องนั้น ในจิตวิทยาการบำบัดมันจะมีแนวคิดที่ชัดเจนว่าสภาพแวดล้อมมีผลกับการฟื้นฟูจิตใจพอๆกับเทคนิคการบำบัด นั่นแปลว่าถ้าคุณยังอยู่ในที่ที่ทำให้คุณบอบช้ำคุณก็ไม่มีทางเติบโตได้ จุดเจ็บปวดของคนหลายคนก็คือการกลัวการออกไปเพราะว่าการอยู่แม้จะเจ็บแต่มันก็คุ้นเคยการออกไปอาจจะไม่มีใครการออกไปอาจจะเหงาอาจจะไม่มั่นคงแต่ถ้าหากคุณไม่ยอมเปลี่ยนแปลงพื้นที่ภายนอกคุณก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงภายในได้เลย บางครั้งการเยียวยาที่ดีที่สุดไม่ใช่การอยู่ต่อไปแล้วหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่คือการกล้าลุกขึ้นแล้วก็เดินออกจากพื้นที่ที่ทำร้ายคุณแล้วก็สร้างที่ใหม่หรือว่าไปหาที่ใหม่ที่จะช่วยให้คุณได้หายใจเต็มปอดอีกครั้ง แปด เวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้ก็คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เวลาที่ดีถัดไปก็คือวันนี้ หลายคนรู้สึกว่าตัวเองช้าไปกับชีวิต ช้าไปในการเริ่มต้นธุรกิจ ช้าไปในการดูแลสุขภาพ ช้าไปในการเขียนหนังสือ หรือว่าช้าไปในการรักใครสักคนอย่างเต็มที่ และเพราะความรู้สึกนี้เองเราจึงปล่อยให้ตอนนี้ก็ผ่านไปอีกวัน โดยที่เราไม่ทำอะไรเลย เพราะเราคิดว่ามันสายเกินไปแล้ว แต่นั่นคือกับดักของความคิดนะครับ เพราะว่าตราบใดที่คุณยังหายใจ คุณยังตื่นขึ้นมาในตอนเช้าทุกเช้า ชีวิตก็ยังรอให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เปรียบเสมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่คุณเห็นในสวนสาธารณะ ไม่มีใครปลูกมันเมื่อวานนี้ แล้วได้ร่มเงาในวันนี้ ทุกต้นล้วนเกิดจากใครบางคนที่ลงมือปลูกในวันที่มันยังไม่มีอะไร แล้วรอวันให้มันเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง คำพูดนี้มีต้นกำเนิดมาจากสุภาษิตจีนโบราณ แล้วก็ถูกนำมาใช้ในหนังสือพัฒนาตัวเองหลายเล่มนะครับ อย่างเช่น The Slight Edge ของเจฟโอสันที่เน้นเรื่องพลังของการเริ่มต้นเล็กๆ แต่ว่าสม่ำเสมอ จุดเจ็บปวดที่ฝังแน่นอยู่ในตัวของคนหลายคนก็คือ ความเสียใจในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำ ซึ่งมันจะเจ็บปวดยิ่งกว่าความผิดพลาดในสิ่งที่เคยทำ เพราะว่ามันไม่มีโอกาสแก้ไขได้เลย แต่ว่าการเริ่มต้นตอนนี้แม้จะช้ากว่าคนอื่น ห้า ปี สิบ ปี มันก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย เพราะว่าผลลัพธ์ไม่ได้ขึ้นกับว่าใครเริ่มก่อน แต่อยู่ที่ว่าใครไม่ยอมเลิก คุณอาจจะปลูกต้นไม้ในวันที่ฝนตก ในวันที่ดินแข็ง หรือในวันที่ไม่มีใครเข้าใจว่าคุณจะทำไปทำไม แต่ว่าถ้าหากคุณเชื่อในวันข้างหน้า แล้วคุณลงมือในวันนี้ วันหนึ่ง คุณจะได้ยืนอยู่ในร่มเงาที่คุณปลูกเอง ขอให้จำไว้นะครับว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับคนที่ยังกล้าลงมือทำ เก้า คุณไม่ต้องรับผิดชอบในความคิดแรก แต่คุณรับความผิดชอบในความคิดที่สองและการกระทำแรก เคยไหมครับที่อยู่ๆก็มีความคิดด้านลบผุดขึ้นมาในหัว ความโกรธ ความอิจฉาริษยา หรือว่าคำด่าทอในใจที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะคิด ไม่ต้องตกใจนะครับ นั่นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ แต่มันคือผลสะสมของประสบการณ์ การเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมที่คุณเติบโตมา มันเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่ติดตั้งมาแล้วในสมองของคุณ แต่สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ก็คือความคิดที่สองและการตอบสนองแรกของคุณต่างหาก เพราะนั่นคือการเลือกอย่างมีสติ ในแนวจิตวิทยาเชิงพฤติกรรมมีการสอนว่าความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัว มันมักจะเป็นอัตโนมัติ แต่ว่าความคิดที่สองจะเกิดจากการประมวลผล ซึ่งนั่นคือที่ที่คุณเลือกได้ว่าจะโต้ตอบอย่างไรกับโลกนี้และสิ่งที่เกิดขึ้น จุดเจ็บปวดของคนจำนวนมากก็คือการรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองคิด แล้วเอาความรู้สึกผิดนั้นมาหลอกตัวเองว่าฉันเป็นคนไม่ดี ทั้งที่จริงแล้วคุณแค่ยังไม่เข้าใจว่าความคิดแรกนั้นมันเป็นเพียงผลสะท้อน มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ ถ้าคุณให้เวลากับตัวเองสัก สาม วินาที ก่อนที่คุณจะพูด ก่อนที่คุณจะตอบ หรือว่าก่อนที่คุณจะตัดสินอะไร เพราะว่าใน สาม วินาทีนั้นคือเสรีภาพในการเลือกว่าคุณจะเป็นใครในช่วงเวลานั้น คุณจะไม่สามารถควบคุมสิ่งที่กระทบใจของคุณได้เสมอไป แต่คุณจะควบคุมได้ว่าฉันจะตอบสนองอย่างไร และตรงนั้นแหละคือตัวตนที่แท้จริงของคุณนะครับ สิบ ทุกสิ่งที่คุณต้องการรออยู่หลังคำว่าทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอ เราเติบโตมาในโลกที่ให้คุณค่ากับพรสวรรค์กับความฉลาดหรือว่ากับความโชคดีแต่ว่าความจริงของความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นมากเท่ากับสิ่งที่เรียกว่าความสม่ำเสมอ เจมส์เคลียร์กล่าวไว้ในหนังสือ Atomic Habits ว่าความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากการปรับเล็กๆที่ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณอยากจะมีสุขภาพดีอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่ามีอาชีพที่ก้าวหน้ามันไม่ได้เกิดจากการกระทำใหญ่ๆเพียงครั้งเดียวแต่ว่ามาจากการเลือกที่จะทำเล็กๆที่คุณทำซ้ำทุกวันแม้ในวันที่คุณยังไม่เห็นผลของมันในตอนนั้นจุดที่เจ็บปวดของคนหลายคนก็คือความรู้สึกว่าทำแล้วไม่เห็นผลแล้วพวกเขาก็หยุดทั้งที่ผลลัพธ์อาจจะอยู่แค่อีก สองสาม ก้าวข้างหน้าเท่านั้นเองเหมือนกับการตอกหินหลายพันครั้งที่ไม่เห็นรอยแต่ในครั้งที่ หนึ่งพันหนึ่ง หินนั้นกลับแตกออกเพราะว่าทุกแรงที่เคยลงไปมันสะสมอยู่ในหินก้อนนั้นอยู่แล้ว สิ่งที่คุณอยากได้ไม่ได้รออยู่ที่ความบังเอิญแต่รออยู่ที่การไม่ยอมแพ้ในสิ่งเล็กๆที่คุณทำซ้ำสม่ำเสมอ อย่าให้ตัวเองพลาดเพราะว่าคุณหยุดก่อนเวลาอย่าปล่อยให้วันธรรมดาทำลายอนาคตที่ไม่ธรรมดาของคุณเพราะว่าบนเส้นทางของคนสำเร็จไม่มีใครเลยที่ไม่เคยท้อมีแต่คนที่ท้อแต่ยังเดินต่อเสมอนะครับ สรุปสั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิบ บทเรียนเปลี่ยนชีวิตแบบตรงและทรงพลังที่ไม่เคยมีใครบอกคุณ หนึ่ง คุณคือคนที่สอนให้คนอื่นปฏิบัติต่อคุณถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาขีดเส้นหรือว่าตั้งขอบเขตที่คุณรับได้หรือว่ารับไม่ได้คนอื่นจะคิดว่าคุณยอมให้พวกเขาทำตามใจได้เรื่อยๆ สอง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราแต่คือมุมมองของเราเองที่มีต่อเรื่องนั้นเรื่องร้ายที่เกิดขึ้นอาจจะไม่เจ็บปวดแต่มุมมองที่คุณตีความมันต่างหากที่ทำให้คุณเจ็บปวด สาม คุณไม่ได้ติดอยู่กับที่เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรแต่เพราะคุณไม่กล้าทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าควรทำต่างหากเลิกหาข้ออ้างแล้วเริ่มก้าวแรกในสิ่งที่คุณหลบเลี่ยงมันมาโดยตลอด สี่ ความคิดเห็นของคนอื่นไม่ใช่ภาระของคุณสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวของเขาไม่ใช่อยู่ในชีวิตของคุณจงเลือกเสียงในใจของคุณให้ดังกว่าเสียงของคนอื่น ห้า คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำซ้ำไม่ใช่ในสิ่งที่คุณพูดซ้ำนิสัยประจำวันของคุณคือสิ่งที่สร้างตัวตนของคุณไม่ใช่คำพูดลอยๆ หก สมบัติที่คุณตามหาซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณกลัวไม่กล้าเข้าไปทุกครั้งที่คุณกลัวคือสัญญาณว่ามีบางอย่างยิ่งใหญ่รอคุณอยู่หลังประตูนั้น เจ็ด คุณไม่มีวันหายดีในที่ที่ทำให้คุณป่วยบางครั้งไม่ใช่คุณที่ผิดแต่คือสภาพแวดล้อมที่คุณต้องเปลี่ยน แปด เวลาที่ดีที่สุดที่จะปลูกต้นไม้คือเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนส่วนเวลาที่ดีที่สุดถัดไปก็คือวันนี้อย่าเสียเวลาเสียใจกับสิ่งที่ไม่ได้ทำเริ่มต้นตอนนี้เพราะวันนี้คือวันแรกของชีวิตที่เหลือ เก้า คุณควบคุมความคิดแรกไม่ได้แต่คุณเลือกความคิดที่สองและการกระทำแรกได้เสมออย่าให้ความคิดอัตโนมัติมากำหนดอนาคตใช้สติเลือกทางที่ดีที่สุดทุกครั้ง สิบ ทุกสิ่งที่คุณต้องการรออยู่หลังคำว่าทำต่อไปอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่พรสวรรค์ไม่ใช่โชคแต่คือการไม่ยอมแพ้ในสิ่งเล็กๆที่คุณทำทุกวันนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับและสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะรู้วิธีควบคุมชีวิตและก็สร้างโชคชะตาของตัวเองด้วยตัวเองผมจะมีหนังสือคู่มือลิขิตชีวิตตัวเองที่ยอดเยี่ยมที่สุดเล่มหนึ่งมาฝากกันนะครับเป็นผลงานการแปลและเรียบเรียงของผมเองสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีก่อนนะครับผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึงร้อยหน้านะครับแต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้าผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดาพลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเองหนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลนผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับหนังสือเล่มนี้จะตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสอง หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษามียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า สี่สิบ ล้านเล่มด้วยกันนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิกอ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับเพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมาแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีอยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้นก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่านแต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนดแต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้าสิบ มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอแม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุดและดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิดเขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลาผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเองแล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเองชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้องเขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาดและกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับจากหน้าที่ สิบแปด ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้นและแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผินแต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณและพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวยคนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจกแม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกันและจากหน้าที่ ยี่สิบแปด เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจแม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุดก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการแม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับรวมค่าส่งทั่วประเทศและก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ Ebook ให้ด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ สอง วิธีนะครับถ้าจะสั่งทาง ไลน์ Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ แอท unlimited mindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับสามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ